Pick a card random ในมุมการให้กำลังใจนะ คุณจะผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า ซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าคุณมีอุปสรรคอะไร แต่แม่หมอขอเปิดไพ่เป็นการ guideline แล้วกันให้กำลังใจ สิ่งที่ดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณ ถ้าใครที่แบบ เฮ้ย ชีวิตไม่ได้มีอุปสรรคอะไร คุณปล่อยผ่านคลิปนี้ แต่ถ้าคนที่มีความรู้สึกว่าอยากไปต่อ หรือว่าติดปัญหาอะไรอยู่ ให้ฟังคลิปนี้แบบเพลินๆนะคะ อืม ขอดูหน่อยว่าคุณจะผ่านอุปสรรค หรือบทเรียนครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า จริงๆน่าจะได้อยู่แล้วแหละ เพราะไพ่หนึ่งเหรียญแปลว่าอุปสรรคครั้งนี้จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการเงินหรือการหาเงิน ถ้าใครบางคนรู้สึกว่าเงินมันมาได้ยากลำบากมากๆ ไม่เคยรู้เลยว่าต้องหายังไง ต้องทำยังไง อนาคตคุณมีเกณฑ์จับเงินจับทองในอากาศ ซึ่งมันเกิดจากการเห็นคุณค่าและมันเกิดจากพลังงานที่คุณรับเป็น อ่า คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณหรือมีโอกาสจังหวะในช่องทางการทำมาหากินในรูปแบบอื่นที่มันเต็มไปด้วยการเห็นคุณค่า เช่น ที่ไม่ได้ใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อไปแลกเงินน่ะ แต่มันเกิดจากการเห็นคุณค่าทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น อ่า แล้วก็มันเหมือนมีจังหวะโอกาสที่ทำให้คุณได้ ได้รับโอกาส ช่องทางนั้น จังหวะนั้น ทำให้หยิบจับเงินทองได้ดีขึ้น หรือมีอะไรที่เข้ามาทำให้คุณตระหนักรู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำมันมีคุณค่า มันมีประโยชน์ หรือเป็นโชค เป็นลาภ เป็นโอกาส เป็นจังหวะเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าผ่านไปได้ แล้วมันไม่ได้ผ่านไปในรูป รูปแบบที่แบบ เหมือนกับว่าพยายามอะ เพราะไพ่หนึ่งเหรียญมา มันผ่านไปในรูปแบบที่ดวงมันเปิด โอกาสมันเปิด จังหวะมันมา มันเกิดจากคุณลงทุนกับตัวเอง หนึ่งเหรียญเนี่ยมันพูดถึงความเห็นคุณค่าหรือตระหนักรู้อะ เช่นรู้ว่าเราคู่ควรกับเรื่องนี้ เราก็พยายามที่จะไม่ใช้สมองคิดมากว่าฉันจะต้องไปเหนื่อยอะไร แต่ฉันเชื่อว่าฉันจะทำสิ่งนี้สำเร็จ คุณก็เลยตั้งใจ คุณก็เลยคิดว่าตัวเองคู่ควรกับเรื่องนี้ แล้วคุณก็ทำ อ่า คุณก็เลยได้รับโอกาสนั้นนะคะ ใช่เลย โดยเฉพาะใครที่คิดว่าแม่หมอเราจะผ่านพ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นอะไรไปได้หรือเปล่า ไพ่พระขึ้นพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญ หลายๆคนมีโชคนะคะ โชคเกี่ยวกับการเงิน หรือโชคเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าญาณปัญญา เซนส์ในตัวเอง อ่า มีความมั่นคงในตัวเอง มีสติในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง ตระหนักรู้ในตัวเอง เมื่อก่อนเคยใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง แล้วก็จะกำลังดึงดูดมาด้วยแหละ เพราะไพ่พระขึ้นพร้อมกับไพ่หนึ่งเหรียญ มีเกณฑ์ที่บุญเก่าจะตามมา สติปัญญาหรือสิ่งที่เคยทำจะตามมา เป็น เป็นสิ่งที่คุ้มครองป้องกันคุณ ปัญญาญาณ สติสัจธรรม หรือความรู้ในตัวคุณมันถูกขุดถูกปลุกขึ้นมา ทำให้คุณมีลู่ทางที่สดใส มีความสุข มีความสงบ เอ่อ แล้วก็เรื่องของความรักด้วย เพราะไพ่พระขึ้นกับไพ่หนึ่งเหรียญ มีเกณฑ์จะพบรัก เป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรภาพ หรือเป็นบุญ เป็นบารมีที่มานะคะ คือจริงๆแม่หมอคิดว่ามันไม่ใช่วิกฤตที่คุณเจออะ แต่มันเป็นเหมือนประตูเปิดโอกาสให้คุณได้ในสิ่งที่คู่ควร อืม อธิษฐานจิต เดี๋ยวหมอจะขออนุญาตเปิดให้หนึ่งใบนะ ว่าแนวโน้มอนาคตพอผ่านไปได้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อคะ ผ่านไปได้ก็แฮปปี้แล้วเนาะ อืม เป็นราชินีถือเหรียญก็บอกเลยว่า <sighs> มัน สบายใจ มันสบายใจ มันรู้สึกภูมิใจ มันรู้สึกว่า หลังต่อไปเนี้ยเราจะไม่วิ่งตามหาสิ่งใด แต่เราจะสร้างมันด้วยตนเอง เราจะรู้สึกว่าเรารอได้ เราใจเย็นนะคะ หลายๆคนจะได้พบ The One ในใจ The One ในใจ คนที่เป็นคนของคุณจริงๆ พลังงานที่เป็นพลังงานของคุณจริงๆ สินทรัพย์ สมบัติ หรือว่า องค์ความรู้ หรือเงินทองที่มันเป็นของคุณ ของความมั่งคั่งจริงๆ วันนี้แม่หมอเปิดไพ่มาสองรอบ เราได้ราชาเหรียญรอบเช้า ได้ราชินีเหรียญรอบบ่าย รอบ รอบค่ำ มัน มันเหมือนมีนัยยะสำคัญว่า มันกำลังจะจูนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีวิกฤตอะไร ทุกอย่างที่มันผ่านมามันกำลัง transformation คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น เป็นรูปแบบใหม่ เป็นความเชื่อใหม่ เป็นทัศนคติใหม่ เป็นตัวตนใหม่ที่มั่นคง ที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนจะเป็นของขวัญ การเจอกันของคนสองคนจะกลายเป็นของขวัญ การเจอกัน การเจอกันของงานกับคนที่หางานอยู่ การเจอกันของคนที่เคยยากจน เคยข้นแค้น เคยแบบยากลำบาก สู่ความมั่งคั่งอ่ะ มันพลังงานนั้นมันจะจูนกันติด หากันเจอ มันเป็นอะไรที่อธิบายแบบ ไม่ได้ทั้งหมด แต่แม่หมอรู้สึกเลยว่ามันคือความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น